เอาอันนี้รองพื้นก่อนแล้วก็ รองอันเนี้ยเป็นสอง
หมดแล้วบ่
เจ้าแม่บายศรี
เปิดตรงให้เขาแน่
เปิดเพลงอยู่เนี่ยหลวง เป็นคีย์บอร์ดเป็นคีย์กระแดง จัดดอกอันนั้นน้ำ จัด
เก้าหนึ่งลงไป ออก 905ข้างล่างออก 019
เรียนรู้นะครับการทำบายศรีโบราณแล้วก็การทำดอกโนนะครับผมจากแม่ๆนะครับที่มาถ่ายทอดความรู้ การทำบายศรีแล้วก็การทำดอกโนให้กับพวกเรานะครับ เพื่อเอาไปใช้นะครับในงานบุญผะเหวดของพวกเรานะครับ ซึ่งบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ พวกเราจะนำความรู้ที่ได้จากตรงนี้นะครับ ไปต่อยอดนะครับ แล้วก็รักษาไว้นะครับผม
งานบุญผะเหวดเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการจัดระบบระเบียบพิธีให้เป็นไปตามขั้นตอนของโบราณประเพณี การจัดบุญผะเหวดจะเริ่มต้นด้วยการเชิญพระอุปคุต แล้วก็มีการแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง ซึ่งธรรมเนียมนี้แต่โบราณมาเนี่ยคนจะต้องมีการจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ตามที่โบราณได้กำหนดแบบแผนมา สิ่งสำคัญในการอัญเชิญพระอุปคุตนะครับก็คือจะต้องมีการจัดเตรียมเครื่องอัฐบริขาร ซึ่งเป็นเครื่องใช้เครื่องสอยสำหรับพระภิกษุสงฆ์ประหนึ่งว่าเป็นเครื่องใช้ของท่านจริงๆ ขั้นตอนจะเริ่มจากการที่เราได้กำหนดพื้นที่สักแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นแหล่งน้ำ เป็นที่ที่เราจะไปทำพิธีเชิญพระอุปคุต ด้วยเหตุที่มีเรื่องราวมาเมื่อประมาณพ.ศ. 200 เศษๆ มีตำนานกล่าวไว้ว่า ในสมัยนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชจะทำการสังคายนาพระไตรปิฎกแล้วก็สร้างเจดีย์จำนวน 84,000 แห่งเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ในการก่อสร้างครั้งนั้นเนี่ยก็เกรงว่าจะมีพญามารเข้ามารบกวน ดังนั้นที่ประชุมสงฆ์ก็เห็นว่ามีพระมหาเถระรูปหนึ่ง ซึ่งมีฤทธิเดชสามารถปราบพญามารได้นั่นก็คือพระอุปคุต แต่ครั้งนั้นเนี่ยพระอุปคุตท่านจำศีลอยู่ที่สะดือทะเล จึงจำเป็นจะต้องไปเชิญท่านมานะครับ ก็มอบหมายหน้าที่ให้พระสงฆ์สองรูปลงไปเชิญ พระอุปคุตจากสะดือทะเลขึ้นมา และท่านก็ได้ทำหน้าที่ปกป้องงานให้ได้เกิดความสงบสุขตลอดทั้งพิธี และสุดท้ายท่านก็ได้ผูกพญามารไว้ทรมานกับภูเขา ด้วยเรื่องราวนี้ที่ปรากฏในความเชื่อของชาวพุทธนะครับ ในการจัดงานบุญใหญ่ๆ อย่างบุญผะเหวดนี้ก็จึงมีการอัญเชิญพระอุปคุตเพื่อให้ท่านมาปกป้อง ด้วยเหตุที่ว่าคนอีสานเนี่ยมีระบบธรรมชาติที่กล่าวเป็นคำผญาโบราณอยู่ว่า ฝนเนี่ยมันบ่เว้นเดือน 3 มันบ่ห้ามเดือน 4 เว้นแต่ยีกับเจียง หมายความว่าเดือนเจียงคือเดือน 1 กับเดือนยี่คือเดือน2เนี่ยฝนจะไม่ตก แต่เดือน 3 เดือน4เนี่ยยังไงฝนก็จะตก แล้วบุญผะเหวดเนี่ยพอดีมาจัดที่เดือน 4 ซึ่ง เรื่องของพายุฤดูร้อน เรื่องของภัยธรรมชาตินี่เป็นสิ่งที่น่ากลัว ในงานบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดก็ดำรงจารีตนี้ไว้นะครับ โดยมีการจัดงานอัญเชิญพระอุปคุต ซึ่งพระอุปคุตองค์นี้ของชาวร้อยเอ็ดนั้นมีความสำคัญครับ ด้วยเหตุว่าเป็นพระอุปคุตที่แกะขึ้นจากไม้โพนะครับ แล้วได้นำทูลเกล้าถวายรุ่นเกล้ารัชกาลที่ 9 และพระองค์โปรดพระราชทานมาเพื่อเป็นมิ่งขวัญ เพื่อใช้สำหรับงานพิธีบุญผะเหวดของชาวร้อยเอ็ด ที่สำคัญก็คือพระอุปคุตองค์นี้ถือได้ว่าเป็นพระอุปคุต องค์เดียวนะครับในรัชกาลที่ 9 เป็นความเชื่อสืบต่อมาว่าหากเราได้บูชาพระอุปคุตนะครับก็จะเกิดมงคลอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือการที่ท่านนั้นเป็นผู้ที่สามารถปราบมารคือกำจัดมารทั้ง 5 ออกจากขันธสันดานของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเทวบุตรมารมัจจุมารอภิสังขารมารอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างที่2เนี่ย ท่านเองเนี่ยเป็นพระแห่งโชคลาภครับด้วยมีความเชื่อของชาวอุษาคเนย์ของเราว่าองค์พระอุปคุตนั้นท่านเป็นผู้ที่สามารถบันดาลความเจริญรุ่งเรืองความมั่งมีให้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่บูชาสักการะก็จะบังเกิดโชคลาภบังเกิดความสุขในชีวิตขึ้นมา และอย่างที่3ด้วยเหตุที่ท่านเป็นพระธรรมกถึกสามารถแสดงธรรมได้อย่างแตกฉาน พระอุปคุตเองก็จะเป็นผู้ที่ให้ข้อธรรม ให้ธรรมะกับเรา ดังนั้น3องค์ประกอบสำคัญก็คือท่านปราบมารท่านประทานพรและก็ท่านสอนธรรมนั่นคือสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์สำคัญของพระอุปคุตนะ